สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะจ๊ะเนาะสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะตะกี้นี้เราก็ได้พูดถึงว่าย้อมผมแล้วมันเปื้อนมันดำเปื้อนหูเปื้อนคออะไรก็ทำยังไงให้เช็ดออกเอาอะไรเช็ดเนาะกับเป็นน้ำยาดัดที่แม่ยายจอยก็บอกเรียบร้อยไว้แล้วนะจ๊ะเนาะ ที่นี่สิมาบอกอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องก็คือส่วนใหญ่ลูกค้าแล้วเพิ่นไปซื้อน้ำยาเนาะน้ำยาย้อมผมเนาะก็มีหลายยี่ห้อเป็นซองแบบนี้พี่น้องแต่ว่าในซองนี่เขาสิมีเขียนกำกับว่าสระ แล้วล้างออกเนาะเพิ่นก็สิเข้าใจว่าเอาไปสระไปสระคือจังแชมพูคือเฮาสระผมนี่พี่น้องตอนอาบน้ำเพิ่นก็เอาไปสระไปสระแล้วเพิ่นก็ล้างออกเลย ซึ่งมันบ่ติดเนาะพี่น้องเนาะปัญหาที่ตามมาก็คือย้อมไม่ติดเนาะพี่น้องเนาะ ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะจ๊ะเนาะเฮาต้องถิ่มไว้อย่างต่ำอย่างน้อยต้อง10นาทีถึง15นาทีเนาะพี่น้องเนาะอย่างต่ำอย่างน้อยถ้าย้อมผมต้องทิ้งไว้ประมาณ10นาทีถึง15นาทีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ผมเราขาวๆผมเฮาขาวๆนี่พี่น้องเฮาต้องเฮ็ดให้มันกลายเป็นสีดำได้เพราะฉะนั้นเป็นไปบ่ได้ที่เฮาสิสระๆแล้วล้างออกมันสิกลายเป็นดำเนาะพี่น้องเนาะมันบ่มีนะจ๊ะแบบนั้นเนาะจ๊ะเนาะ จ้าสำหรับคลิปนี้แม่ยายจอยก็บ่มีหยังมากจ้ะเห็นว่าลูกค้าเพิ่นมาถามแม่ยายจอยหลายคนแม่ยายจอยก็อยากสิแนะนำอยากสิบอกเนาะจ้ะเนาะถิ่มไว้ทิ้งไว้นะจ๊ะเนาะ10นาทีถึง15นาทีแล้วล้างออกพี่น้องถึงจะกลายเป็นผมดำได้ถึงสิหล่อได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้คันเป็นประโยชน์เห็นว่ามีประโยชน์เนาะจ้ะเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปของแม่ยายจอยในเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้แม่ยายจอยก็อยู่ร้านคือเก่าคือเดิมพี่น้องมาทำงานแล้วจ้ามื้อนี้วันพฤหัสเนาะเมื่อวานแม่ยายจอยก็ได้หยุดไปเรียบร้อยแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้แม่ยายจอยก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อสิแบ่งเวลานิดๆหน่อยๆมาเบิ่งคลิปแม่ยายจอยนะจ้าเนาะก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยเงินทองจ้าสวัสดีจ้า